สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน พาคุณย่ามาหาหมอนะคะ รอคุณย่าเข้าไปหาคุณหมอพรก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มาชมสวนข้าวโพดค่ะทุกคน ข้าวโพดหวานนะคะ เนี่ยค่ะกำลังจะแตกฝักใหญ่ออกมาเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ข้าวโพดหวานนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ค่ะ ป่าข้าวโพดค่ะ เห็นป่าข้าวโพดแบบนี้เราคิดฮอดสมัยตอนเด็กน้อยค่ะทุกคน ไปเสียหญ้าแล้วค่ะ ไปเสียหญ้าป่าข้าวโพดกับพ่อกับแม่นะคะ ใบข้าวโพดบาดหน้าบาดตาเนี่ยค่ะค่ำมาแลงมานี่หน้าเป็นฮอยขีดข่วนเบิดจ้ะทุกคนค่ะ สมัยเด็กน้อยจ้ะเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้อยู่บ้านหรอกจ้ะก็ไปไร่ไปนานำพ่อนำแม่จ้ะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศที่เพื่อนๆเคยเห็นนั่นแหละค่ะ บรรยากาศหน้าคลินิกคุณหมอประจำตัวของคุณย่าแล้วก็ของครอบครัวของพรเองนะคะ ทุกคนค่ะ ที่เยอรมันจะมีหมอบ้านนะคะ หมอบ้านประจำตัวครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ ทุกคนค่ะ มาหาหมอก็ต้องมีหมอบ้านของใครของมันนะคะ นี่ค่ะ ต้นข้าวโพดนะคะ ทุกคนค่ะจักหน่อยก็ออกฝักออกดอกแก่แล้วค่ะ แล้วจักหน่อยเพิ่นก็เอารถมาเกี่ยวนะคะ ทุกคนค่ะ รถเกี่ยวข้าวโพดนะคะ รถเก็บข้าวโพดเนี่ยค่ะคิดฮอดสมัยเด็กน้อยขนาดเลยค่ะ ทุกคนค่ะเห็นแบบนี้นะคะ โอ้ยสมัยแต่น้อยๆนี่เสาร์อาทิตย์อะจ้ะนี่มาเสียหญ้าจั่งซี้จ้ะทุกคนค่ะ ไปเฮ็ดหญ้าซอยแม่แล้วจ้ะเนาะคานกงข้าวโพดเนี่ยจ้ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหญ้าพันธุ์บ้านเฮาอะจ้ะนี่ <laughs> นี่จ้ะนี่จ้ะโอ้ยมือนี่ล้าวเอาล้าวเอาเนี่ยจ้ะมาเสียหญ้าข้าวโพดซอยแม่เสาร์อาทิตย์อะจ้ะเนาะเนี่ยค่ะอันนี้คือป่าข้าวโพดของฝรั่งเยอรมันนะคะ ทุกคนค่ะ เขียวงามดีขนาดค่ะ ต้นบักใหญ่เลยค่ะสะออนของเขาเจ้าค่ะ คิดฮอดสวนข้าวโพดเจ้าของสมัยแต่กี้เนาะจ้ะเนาะต้นน้อยๆบางเที่ยปลูกบ่เกิดก็ได้ไปสามข้าวโพดเด้อจ้ะเสาร์อาทิตย์จ้ะนี่เดี๋ยวพรขอเบิ่งก่อน หัวไชเท้าค่ะ ทุกคน หัวรถบีดอ๋อหัวบักใหญ่จ้ะนี่ เนี่ยค่ะ จักหน่อย โอ้ หนามปักมือ เนี่ยค่ะทุกคน หัวบักใหญ่เลย จักหน่อยมันก็จะเป็นสีแดงนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับต้นหัวไชเท้านั่นแหละค่ะ แต่จะเป็นสีแดงนะคะ โรสบีทนะคะทุกคน เนี่ยมีวิตามิน มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ หัวอันนี้เนาะ เขาเจ้าฝรั่งเพิ่นมักเอามาปั่น กินน้ำสดๆ มันก็มีจ้ะทุกคน แล้วก็เอามาต้ม มาผัด มาลวก มาอบ กินกับพวกสเต็กอิหยังซี้จ้ะ เป็นสลัดอิหยังซี้จ้ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เขียว สวยงาม ป่าเกษตรเขาเจ้านี่จะแปนแปนนะจ๊ะทุกคนค่ะ พรก็แปลกใจตอนแรกอะ เอ้า เขาเจ้าคือแปนดีแท้ คันแม่นบ้านเฮานี่ เสียหญ้ากันสนั่นหวั่นไหวเด้อจ้ะนี่เนาะ เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ กำลังแตกเลยค่ะ กำลังเป็นหัว บางอันก็น้อยๆอยู่นะคะ บางอันหัวบักใหญ่เลยจ้ะ อยู่ไสล่ะ อันพรเห็นอยู่บางหันหัวบักใหญ่หนึ่ง นี่จ้ะทุกคน เบิ่งจ้ะ ทุกคน มันบ่มีอันศัตรูพืชหรือวัชพืชหรืออิหยังเลยนะคะเนี่ย แปนดีขนาดเลยจ้ะ มันก็มีอยู่นะคะ แต่มันก็บ่คือบ้านเฮาน่ะจ้ะ ถ้าบ้านเฮานี่ โอ้ย หญ้านี่คือสิหลายเติบแล้วจ้ะ คันบ่ได้รับการดูแลดีๆเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะนี่ แปนดีคักจ้ะ เบิ่งหัวมันบุขี้ดินออกมาจ้ะทุกคนค่ะนี่ เบิ่งนะคะ หัวกำลังจะแดงเลยค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ อันนี้หัวเนี่ยค่ะ มันน่าจะตึงมากเลยค่ะ มันเต็ง มันตึงมาก มันแตกนะคะทุกคน นะคะ มันจะให้เบิ่ง แตกเลย อ๋อ แต่หัวบักใหญ่ค่ะ มันกำลังบุขี้ดินขึ้นมาก็มีค่ะ บางหัวนี่ค่ะ นี่ อัน ถ้าสวนบ้านเฮามันแปนจั่งซี้เนาะจ้ะ มันกะดุกะมันอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ อันทันใดมันโคก มันก็ขี้คร้านนะจ้ะเนาะ คือสมัยแต่น้อยๆ พรเห็นสวนป่ายาง มันสำปะหลังพ่อแม่เสาร์อาทิตย์นี่ โอ้ย แอบตื่น อยากตื่นสวยก็บ่ได้นะจ้ะ อยากตื่นสวยก็บ่ได้ ต้องฟ้าวตื่นแต่เช้า ขึ้นรถไถนา ไปนำพ่อนำแม่ เห็นบ่จ้ะนี่ มันบุขึ้นมาจ้ะทุกคน มันบุขี้ดินก้อนบักใหญ่จ้ะ ขึ้นมานั่นจ้ะ นี่จ้ะ คุณยายสิซอกหาลูกไผ่นะจ๊ะบัดนี้ นี่ทุกคน หัวบักใหญ่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เห็นบ่คะ หัวบักใหญ่นะคะทุกคน มืด เบิ่งมันนั่นดันดินขึ้นมาจ้ะ สะออนของเขาเจ้าจ้ะทุกคน หัวมันใหญ่แฮงจ้ะ นี่นะ น่ะจ้ะ หัวบักใหญ่จ้ะ โอ้ย สะออนจ้ะ ช่วงสะออนว่ามันแปนเนาะจ้ะ บ้านพรภาคอีสานก็เอิ้นว่าคือแปนแท้ สวนเจ้าคือแปนดีแท้ ประมาณนี้เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ แถบชนบทค่ะ ทุกคนก็จะเห็นกระทรงเกษตร เห็นสวนต่างๆ นานาประมาณนี้ล่ะค่ะ นะคะ อันที่เหลืองๆนู่นมันแก่นู่นก็จะเป็นพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลีค่ะ ทุกคน บางส่วนก็เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ บางส่วนก็ รอให้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ทุกคนไปอัปเดตดูแอปเปิลหลวงนะคะ ทุกคนแอปเปิลข้างทางจ้ะ ถ้าบ้านเฮามันก็สิคล้ายๆบักม่วง ม่วงข้างทางอหย่างซี้ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวพรนะคะ ทุกคนค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ตอนพรมาคราวที่แล้วเนาะ อัน เพิ่นยังสร้างอยู่เลยนะ เพิ่นทำใหม่นะคะ ปกติแล้วมันมีแค่ครึ่งเดียวเองค่ะ ทุกคนตอนนี้เพิ่นพัฒนาเพิ่มขนาดขึ้นมานะคะ แล้วทำให้มันได้มาตรฐานมากขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่ดีขนาดค่ะ รถจักรยานก็สามารถปั่นได้ตรงนี้นะคะ ถนนคนเดินและถนนจักรยานนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่านะคะ ป่าข้าวบาเล่ข้าวสาลีนั่นแหละค่ะ ทุกคน นะคะ นู่นค่ะ บรรยากาศชนบท ฝรั่งออกมาเดิน เดินเล่นดีดีค่ะ ทุกคนถ้าอากาศเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยสะเทือนหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าพรไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา โอ้บางลูกนี่จ้ะต้นนี่จ้ะ แอปเปิลหลวง เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ นี่ โอ้โห อันนี้เราเก็บกินได้นะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีใครว่าเรานะคะ โอ้โห ดกมากเลยค่ะ ใบกระบมีค่ะ แดงๆนั่นเป็นลูกแอปเปิลนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ยดก ดกมากเลยค่ะ ทุกคน นี่ กิ่งละ โอ้โห ดูเป็นพวงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ่ายไปถ่ายมาคุณยายถามหาซะเนาะ ยังมาไกลหรอ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แอปเปิลปลอดสารพิษ <laughs> หมายถึงไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงหรืออะไรนะคะ แต่ก็สารพิษก็จะเป็นพวกควันรถอะไรทั่วไปเนี่ยแหละค่ะทุกคน แต่ก็บ่เป็นอย่างนั้นนะแต่กินได้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันนะคะ ไปรอคุณย่าอันนี้ยังไม่สุกนะคะ ยังเขียวๆอยู่เลย ทุกคนเบิงมันดกแห้งจ้ะ โอ้น่ะ เป็นยุ่มอยู่ป่าหมักยม เนี่ยค่ะ คน อ๋อดกแห้ง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ มันก็สร้างใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกตรงที่เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นป่าข้าวอย่างนี้นะคะ มันก็ขาย มันก็สัมปทานหมู่บ้านกันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันคิดว่าถ้าต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะปิดหมดเลยค่ะ นะคะ เราจะเดินกลับไปหาคุณย่านะคะ ทุกคนค่ะ นะ เดี๋ยวคุณย่าจะ ชะเง้อคอหาเอาลูกไผ่สันเฮียไปใส่ บอกว่าถ่ายอยู่นี่เด้อถ่ายอยู่นี่เด้อ ให้ไปตามหาลูกไผ่จ้ะ นี่นะคะแล้วเดินกลับกัน ย่างมาไกลเติบอยู่เด้ อันที่แดงๆนั้นก็จะเป็นแบบเพิ่นสร้างใหม่นะคะ เพิ่นทำขึ้นมาใหม่ทาสีใหม่ค่ะทุกคน คือเหมือนกับว่าขอทางให้จักรยานแล้วก็คนเดินอ่ะ ให้เขาข้ามมาก่อนนะคะ หรือเราจะเลี้ยวเราก็ต้องจอดรอให้เขาข้ามก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ คนเห็นป้ายสีฟ้าตรงนั้นไหมคะ มันจะเป็นรูปคนกับรถรูปจักรยานนะคะ เส้นนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้ อนุญาตให้แค่คนเดิน แล้วก็จักรยานแค่นั้นนะคะ ทุกคนรถยนต์ไม่สามารถขับเข้าเส้นนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะบอกว่าหยุดนะ ระวังจักรยานและคนข้าม ให้เขาข้ามไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ คนมาจอบคุณย่าแล้วนะคะ คุณย่ายังไม่ออกมานะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมันจะพาเดินเล่นชมบ้านฝรั่งในหมู่บ้าน ใกล้ๆคลินิกคุณย่าก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านฝรั่งสไตล์ยุคใหม่นะคะ สไตล์ทันสมัยนะคะ ฝรั่งประยุกต์แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะคะ สวย สะอาดสะอ้านค่ะ สีขาวเนาะ นะคะ ทรงก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านนะคะ เพิ่นจะดีไซน์ออกมาแบบไหนนะคะ ทุกคนค่ะ แรกๆเลยเขาเจ้ากะพากันมาเบิ่งทีอะจ้ะ มันเป็นกี่ตารางเมตรกี่ตารางวา แล้วก็ ไปออกแบบบ้านนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะรั้วฝรั่งนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ ทุกคนคะ ยิ่งไม่มีรั้วเลยค่ะ นะคะ เขาจะใช้เขตแดนนะคะต่อกันเป็นกำแพงบ้านหรือแม้กระทั่ง ใช้เป็น โรงจอดรถ นะคะ เป็นที่ต่อ พื้นที่บ้านนะคะ ทุกคนบ้านหลังนี้สวยมากคนชอบสไตล์แบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะเนี่ยค่ะส่วนฝรั่งนะคะ ก็จะแบบสวยแต่งดูดีสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนเอาพูดเรื่องรั้วยังไม่เสร็จนะคะรั้วฝรั่งนะคะ ส่วนมากฝรั่งจะใช้ ไม้ประดับเป็นรั้วนะคะ ทุกคนจะไม่ใช้ปูนทึบหรืออิฐทึบทำรั้วนะคะ มันจะไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ 95% เลยคนไม่ค่อยเห็น นะคะ เนี่ยค่ะ บางทีก็จะใช้เหล็กแบบนั้นค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นถังขยะสีเหลืองนี่ก็คือถังพลาสติกนะคะ บ้านทุกบ้านก็จะต้องเอาถังขยะมาวางไว้ฟุตบาทนะคะ สงสัยพรุ่งนี้น่าจะมาเก็บหรือเปล่านะคะ หรือวันนี้แหละนะคะ เนี่ยค่ะ ความรับผิดชอบ ในการทิ้งขยะของแต่ละบ้านก็จะต้องเข็นถังขยะตัวเองนะคะ มาไว้ริมฟุตบาทเพื่อให้สะดวกต่อรถเก็บขยะนะคะ หากใครลืมก็เอาไว้เป็นครั้งหน้าไปค่ะทุกคนค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านแต่ละหลังนะคะ เนี่ยบางบ้านก็จะเป็นเหมือน ไม่มีหลังคาเป็นตึกเดียวๆนะคะ ทุกคนค่ะ บางบ้านก็สร้างขึ้นมาเพื่ออยู่อาศัยเองนะคะ หรือบางบ้านก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เช่านะคะ ทุกคนค่ะ อย่างบ้านหลังนี้ค่ะ น่าจะเปิดให้เช่าด้วยนะคะทุกคนค่ะ นี่เป็นชั้นบนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แบบบ้านสวยมากค่ะทุกคนดูสะอาดหูสะอาดตาค่ะทุกคนสวย นะคะ โอ้อันนี้ พื้นที่กว้างมากเลยค่ะทุกคน จะเป็นบ้านแฝดนะคะ ดูค่ะทุกคน แพงนะคะหลังหนึ่งเนี่ย500,000 ยูโรก็อัพไปที่20 ล้านขึ้นค่ะทุกคนนี่นะคะ แล้วแต่เขตพื้นที่แล้วแต่ตารางวานะคะแล้วแต่ที่ดินนะคะทุกคน บ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ มีระเบียงด้วยนะคะทุกคน โอ้ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเดินกลับไปจอบคุณย่าอีกนะคะทุกคนค่ะ <laughs> บางบ้านก็ไม่มีสวนนะคะบางบ้านก็ไม่ทำสวนก็ทำอย่างนั้นเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ต้องได้ดูแลเยอะแยะมากมายไม่ต้องได้ตัดหญ้านะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องได้ตกแต่งอะไรนะคะเนี่ยค่ะทุกคนนี่นะคะเนี่ยค่ะที่มันบอก บางบ้านเขาจะใช้ต้นไม้นะคะเป็นรั้ว กั้นเขตแดนนะคะ เนี่ยค่ะสวยมากถ้าเขาโตเต็มที่นะคะมันจะชิดกันไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ บางบ้านก็จะใช้เป็นเหล็กนะคะ เป็นไม้แบบที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละค่ะทุกคน นะคะ บางบ้านก็ใช้เป็นโรงรถเป็นกำแพงอะค่ะเป็นที่กั้นเขตแดนระหว่างบ้านกันนะคะ เนี่ยค่ะอยู่บ้านหลังนั้นก็ใช้ต้นไม้เหมือนกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นเยอะจะสวยมากเลยค่ะมันจะทึบเลยนะคะทุกคน ก็มาตกแต่งกิ่งให้เป็นกำแพงอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ บ้านหลังนี้พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ มีสนามเด็กเล่นให้ลูกด้วย นี่นะคะอันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะคะทุกคน บ้านหลังนี้ก็กว้างมากเลยค่ะ คุณย่ามาแล้วไปแล้วค่ะ <laughs> ย่ามาแล้วยืนรออยู่ข้างรถนู่นนะคะทุกคน